ผมป่วยมาตั้งแต่ปี สี่ห้า จนถึงปัจจุบัน ก็ร่วมๆ ยี่สิบ ปี มาจากการที่ผมทานอาหารไม่เป็นเวลา เนื่องจากการทำงานเนี่ยมันจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด มื้อเช้าก็ประมาณ เก้าโมง สิบโมง น้ำอัดลมขวดหนึ่ง ข้าวหนึ่งจาน นั่นสำหรับอาหารมื้อเช้า ทานอยู่อย่างเงี้ยเป็นเวลา สามสี่ เดือน จนกระทั่งเกิดอาการแน่นท้องจุกเรอสารพัดเลย มันไม่สบายตัว มีอยู่วันหนึ่งไปทำงาน มันกลับบ้านไม่ไหว เนื่องจากมีอาการแน่น แล้วก็จุกเรอ มันเพลีย มันจะเป็นลม มันจะวูบ ก็เลยเข้าไปคลินิก หมอก็เลยจัดยามา แล้วก็ให้นอน พักที่คลินิกนั้นประมาณ สองสาม ชั่วโมง ถึงจะกลับบ้านได้ จนกระทั่งกลับมาบ้านก็ไปพบหมอเล่าอาการให้หมอฟัง หมอก็บอกว่าก็น่าจะเป็นโรคกระเพาะนะ หมอก็เลยจัดยามาเกี่ยวกับโรคกระเพาะ จนกระทั่งบางครั้งเนี่ยอาการมันก็หนักขึ้น บางทีขับรถไปเนี่ยไปโรงงานเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งออกจากบ้านไป สิบ นาที สิบห้า นาทีรู้สึกไม่ไหวแล้ว ต้องกลับมาบ้าน มันจะเป็นลมแล้วใจมันจะสั่น ตื่น มันจะ มันจะเต้นเร็วมาก มันหนักขึ้นเรื่อยๆ โรงพยาบาลนี้เราก็ทานยามาหลายเดือนแล้วมันไม่หาย เราก็ไปโรงพยาบาลอื่นบ้าง ก็ได้ยามาคล้ายๆกัน จนหมอบอกว่างั้นส่องกล้องดีกว่า ก็พบว่าหูรูดหลอดอาหารเนี่ยมันเสื่อมแล้ว ที่มันเป็นมาเนี่ยกว่าจะได้สองกล้องเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามปี ที่ทานยามาเรื่อยๆ ตีสองตีสามเนี่ยก็จะไม่ได้นอน เพราะว่ามันจะแน่นท้อง แล้วก็เรอ แล้วก็จะต้องตื่นมา สาเหตุที่ตื่นมาเพราะว่าลมเนี่ยมันมันจะมาอัดกระเพาะกระบังลม ทำให้เรานอนราบไม่ได้ มันจะต้องนอนหมอนเนี่ยสูง สามสี่ ชั้น เหมือนกับนั่งพิงอ่ะ แล้วให้มันเรอออกไป เรอไปแล้วก็หลับไปเลย ตีสองตีสามจะเป็นแทบทุกคืน บางครั้งเนี่ยใจสั่นแล้วก็แบบจี๊ดๆตรงด้านซ้ายเนี่ย ไอเราก็นึกว่ามันเป็นโรคหัวใจเกี่ยวกับหลอดเลือดหรือเปล่า ไปฉุกเฉินเลย ผมไปฉุกเฉินเนี่ยหลายครั้งมาก ในระยะตั้งแต่ปีสี่ห้าจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไปตอนดึกคือตีสองตีสาม ไปแล้วก็หมอก็ตรวจคลื่นหัวใจไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจ แพทย์แผนปัจจุบันเราก็ก็หามาหลายโรงพยาบาลแล้ว แพทย์แผนจีนก็ไปพบหมอจีน ก็ได้ยามาต้ม แล้วก็ทานอยู่ ก็ไม่ดีขึ้น ไอ้ที่ไปหลายๆที่เพราะว่ามันอยากหาย เพราะมันทรมานมาก ซีทีสแกน นอนอุโมงค์เนี่ยทำมาสารพัด ก็เช็คมาหมดก็ปรากฏว่าไม่มีอะไร สุดท้ายก็ไปพบหมอตามนัดที่โรงพยาบาลเดิมอีก หมอก็ให้เอาเครื่องวัดกรดเอากลับบ้าน โดยใช้สายเนี่ยใส่เข้าไปในรูจมูก มาติดตัวไว้หนึ่งคืน เช้าอีกวันนึงก็ไปพบหมอ ตัวเนี้ยมันจะบันทึกเกี่ยวกับกรดที่ไหลย้อนออกมาว่ามันออกในช่วงเวลาไหนปริมาณเยอะไหม มันไหลออกมาไหลย้อนออกมาเป็นชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงเอามานอนไว้หนึ่งคืนเช้าไปหาหมอหมอก็จะเอาเอาเมมมาอ่าน จนกระทั่ง มันคิดว่าชีวิตนี้มันจะต้องทนอยู่กับ โรคนี้ตลอดไปเลยก็เลย ท่องเน็ตก็หายาสมุนไพรมาทานตัวไหนที่มันดีก็ก็ซื้อมาเรื่อยมาทานเรื่อยยาโรงพยาบาลบางครั้งทานบ้างไม่ทานบ้างจนสุดท้ายเนี่ยมาเจอในเพจมาเจอฮาชิ GRD ก็คุยกับน้องเจ้าของเพจน้องก็บอกก็ต้องลองสามวันแรกรู้สึกเอ๊ะมันก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากที่เราตื่นตีสองตีสามแน่นท้องเรอจุกตื่นมาใจสั่นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยเอ๊ะอาการเหล่านี้มัน มันแทบจะไม่มีอ่ะ มันนอนถึงตีห้าได้อ่ะเอ๊ะมันก็อัศจรรย์นะ ก็ทานไปแล้วก็พอถึงเจ็ดวันก็หมดไปกล่องนึงทานวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดเจ็ดวันก็ดีขึ้นอีกจนกระทั่งทานไปเรื่อยๆพอกล่องที่สองยามันหมดแต่ยาหมดมันก็แปลกมันก็ไม่มีอาการอะไรเลยคือมีก็น้อยมากจนกระทั่งยามาอีกตอนนี้ผมก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันช่วยได้จริงๆที่ทำให้การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในปัจจุบันกับในอดีตสิบแปดปีเนี่ย มันต่างกันมากมันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นพักผ่อนได้เต็มที่เดินทางไปไหนมาไหนนี่ก็ไม่ต้องกลัวแล้วแล้วก็จะแนะนำคนอื่นต่อไปว่าเออเรามีโอกาสที่จะหายนะอย่าไปวิตกกังวลให้มากก็ต้องขอขอบคุณครับฮาชิ GRD ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆขอขอบคุณครับ